ค่ะ วันนี้เราก็จะมาตามเทรนด์นิดนึงนะคะ ช่วงนี้เทรนด์ที่เรา ฮิตหรือว่าได้ยินกันช่วงนี้ก็เป็นเทรนด์ในเรื่องของการดูแลผิว ผิวขาว ผิวใสนะคะ กระจ่างใสทำแบบไหน มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่กินแล้วใสหน้าเด็กลงภายใน สิบห้า วันนะคะ ก็จะมีหลายแบรนด์ที่ เขาเรียกว่าตามสื่อโฆษณาที่เราเห็นวันนี้นะคะ ก็อยากแนะนำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะคังเซน เอส ซี Mix นะคะ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา จุดเด่นของเขาก็คือเป็นสเต็มเซลล์ แอปเปิลจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สเต็มเซลล์เนี่ยเป็นเซลล์ที่เขาเรียกว่า ทดแทนเซลล์ที่ ที่ตายแล้ว เขาเรียกว่าสร้างเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์เก่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ ลูกค้านะคะ มีปัญหาในเรื่องฝ้ากระหน้าหมองคล้ำ หน้าไม่ใส หน้าเป็นสิวนะคะ ทำไมช่วยได้ เพราะว่าตัวสเต็มเซลล์เนี่ยค่ะจะไปดูแลในเรื่องของจุดกำเนิดของมันโดยตรง หรือว่าต้นตอนะคะ ปัญหาโดยตรง โดยกระบวนการของเขาก็คือการอมใต้ลิ้นนะคะ ยาอะไร ที่ที่ต้องอมใต้ลิ้นนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าการอมใต้ลิ้นนี่ดียังไงนะคะ ยาที่ คุณหมอนะคะ ดูแลในเรื่องของผู้ป่วย ที่มีภาวะในเรื่องของโรคหัวใจนะคะ หรือว่า มีในเรื่องของเกิดการเกร็งนะคะ ชักนะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดในผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจในภาวะที่เขาช็อกนะคะ ที่เขาชักเนี่ยเขาจะมียาชนิดอมนะคะ อมใต้ลิ้นเนี่ย การอมใต้ลิ้นเนี่ยจะช่วยให้เส้นเลือดนะคะ บริเวณใต้ลิ้นเนี่ยดูดซึมได้ดี เพราะฉะนั้นแล้วผลิตภัณฑ์ เอส ซี Mix เนี่ยค่ะ วิธีการรับประทานของเขาก็คือการอม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเขาเรียกว่าดูดซึมเร็ว รักษาตรงจุดนะคะ ลูกค้าที่มีปัญหาฝ้ากระหน้าหมองคล้ำก็จะใสกระจ่างนะคะ ภายใน สิบห้า วันนะคะ การดูแลผิวของเขาเนี่ยค่ะ แนะนำนะคะ ให้ดูแลลักษณะสามทางด้วยกันนะคะ ทางแรกก็คือการปฏิบัติผิวนะคะ จากภายนอกก่อน อาจจะเป็นในเรื่องของการขัดหน้านวดหน้าดีท็อกหน้านะคะ การทำที่สองก็คือการทานะคะ การทานี้มีส่วนช่วยมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าเราหรือว่าลูกค้านะคะ มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระหน้าหมองคล้ำ ตัวเราเองนะคะ ก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ หรือว่า product ที่มีคุณสมบัตินะคะ ที่จะทำให้ ปัญหาผิวของเราเนี่ยหายไป แล้วก็เสริมด้วยตัว เอส ซี Mix เนี่ยค่ะ ตัว เอส ซี Mix เนี่ยจะไปโฟกัสนะคะ ถ้าลูกค้าที่เป็นสิว หรือว่าเราเองเป็นสิวเรื้อรังนะคะ ไม่หายสักที ตัว เอส ซี Mix นี่ตอบโจทย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ว่าจากการรับประทานนะคะ ลูกค้าหรือว่าผู้ป่วยหรือว่าตัวเราเองนะคะ มีปัญหาในเรื่องของสิวนะคะ เรื้อรังสิวอักเสบหรือว่าเป็นสิวอุดตันนะคะ ถ้าใครที่เป็นสิวอุดตันนะคะ แนะนำให้ใช้ในเรื่องของการกดสิวนะคะ ออกก่อน หัวดำๆเนี่ยออกให้หมดก่อน แล้วก็ดูแลผิวเบื้องต้นในการดีท็อกผิวไปก่อน แล้วก็แนะนำให้ทาน เอส ซี Mix วันละสี่ซองนะคะ ลักษณะการทาน เอส ซี Mix เนี่ยให้แกะออกมาก่อนนะคะ หนึ่งซอง เทใต้ลิ้นไปครึ่งซอง แล้วก็อมให้ละลายไปก่อนนะคะ แล้วค่อยกลืนน้ำลาย แล้วอีกครึ่งซองนี้ก็เทเข้าไปนะคะ อมใต้ลิ้นไว้จนละลาย ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง ค่อยทานน้ำตาม หรือไม่ก็ทานอาหารได้ อันนี้เป็นทานเขาเรียกสเต็มเซลล์ที่ถูกต้องนะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาผิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าลูกค้าที่เป็นในเรื่องของเม็ดสีผิวผิดปกติ อันนี้ได้ทางร่างกายนะคะ ไม่ใช่ได้บนเฉพาะบนใบหน้า เพราะว่าการทานสเต็มเซลล์เนี่ยเขาเขาเรียกว่าไปซ่อมแซมเซลล์เก่าเนี่ยค่ะที่มันตายไปผัดออกในรูปแบบของเขาเรียกว่าเซลล์ตายหรือว่าขี้ไคลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราทาน เอส ซี Mix ไปแล้วด้วย ถ้าร่างกายของเรานะคะในในในร่างกายของเราต้องมีการสครับ คือต้องมีการไปสปาตัวมั่งนะคะ ในลักษณะบนใบหน้าของเราก็ต้องมีการสครับผิวมั่ง ก็จะตอบโจทย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ ตามท้องตลาดจะบอกว่าอาจจะมีราคาสูง กว่าของเราเนี่ยเกือบครึ่งตัว ของเรานำเข้าจากอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย.อเมริกาด้วย ฝากชิ้นนี้ไว้สำหรับสาวๆนะคะ ต้องการขาวด่วน สวยด่วน ใสด่วน เอส ซี Mix ตอบโจทย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ